ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่อ๋อมานะครับผม พี่อ๋อมา ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะครับ
ฮะ
ฮะ ติดตีนแน่ๆ ล่ะพี่อ๋อ เอา เอา
โอ้ รถบ่แรงอันนี้
เออ ก็รถบ่แรงครับ เพื่อนสี่ล้อครับ เพื่อนสี่ล้อได้สู้รถเชฟข่อยบ่ได้ อันนั้นติดตีนเลยครับ ติดล้อเลยครับ อย่างไอ้อิหยังกับน้ำบักจับ
ผมสิถอยเขาพี่
เอาเมือบ่ พุ้นละเดินหน้าพุ้นละวะนะ
ผมสิถอยเขานี่มั้ง
ถอยนี่บ่ได้ บ่มีทางขี่รถมอไซค์
อ๋อ ล่างรถมอไซค์ไปบ่ได้
มอไซค์เข้าไปทางนี้บ่ได้เด้
โอ้ นั่นน่ะ พี่อ๋อมา พี่อ๋อมา
บอกแล้วไปจอดพุ้นละ
พุ้นไปจอดต่อท้ายกันพุ้น
รถผู้ใดมา
เดี๋ยวมีรถเที่ยว รถเที่ยว
รถมอไซค์แล้ว
อ๋อ ไป หัวหน้า หัวหน้า
เลย ทางนี้จอดบ่ได้ ทางรถเที่ยว
รถเพิ่นเที่ยว รถเพิ่นเที่ยว พุ้น ท้ายรถข่อยเลย เออ มีรถเที่ยว มอเตอร์ซุ่ง มอเตอร์ไซค์ รถกระบะ กระแบะ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาอัน เอาผานเด้อ พุ้นละ ท้ายรถผมพุ้นละอ้าย
ใครแบกขาไปฟังของทางไว้
อันพ่อใหญ่เสีย
ถอยแล้วลงไว้
เราปิดไว้หมดทุกทางแล้ว
ทางมอไซค์ โอ้ แสดงว่า โอ้ เราขับเร็วเติบอยู่เลย
เออ เพิ่นขับขี่มาเร็วอยู่
เบิ่งว่าหันนี่
เอ้า บ่ได้แวะใส่เนาะ
เบิ่งว่าหันนี่ว่าโยนนะ
เอ้า โจจกจอก <laughs> บ่หลับ
ถ่ายคลิปอยู่
อ้าว บ่แม่น
ถ่ายคลิปอยู่
บ่แม่นจกจอกแล้วนะ
เอ้า โจวัง เออ โจวานอน
วานอนแล้ว
กกอกคือเก่า แต่ว่าต่อท้ายวานอน
เออ โจกกอกวานอน
โอ้
อ้ายถ่ายคลิปอยู่นะโจเอ้ย
ใกล้จะมาฮอดวังเยี่ยมแล้ว
เดี๋ยวเหยียบไปเหยียบมาก็เริ่มแจบแล้วนี่
เออ โอ้ย เอารถ เอามาดันออกเขานุ
ว่าสิตำออกไปไว้พุ่นอยู่
โอ้ มีเบิดแล้ว ติดล้อรถไปเบิด
ครับผม พี่ชิดกินข้าวให้อิ่ม นอนข้าวพักนอนพักกลางวันครับผม ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับผม นั่นนะครับ
ข้าวอิ่มแล้วก็นอนเว็นตัว
เออ นอนเว็นแหละครับ กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วครับ ก็สินอนเว็นนะครับผม ลุงมาก็พูดแล้ว เห็นเราปลูกหญ้าแล้วแล้ว เขาสิไปท้ายครับ <laughs> ข้านอนเว็นอยู่
ฉลาดอยู่ตัวสิ
อุ้ย ฉลาดอยู่เด้ครับผม สงสารโจ้กกอกวานอนมาซั่นนะ โอ้ย พี่ชิดขอตัวไปเติมก่อนนะพี่ เดี๋ยวมาใหม่ว่าซั่นนะ เอาตามสบาย คาบ้าน <laughs> น้องรักว่าซั่นนะ <coughs> น้องรันนะ น้องรัน น้องรัน
จอดรถอยู่นะครับ โอ้ ลีลา
สงสารโจ้กกอกวานอนว่าซั่นว่า โอ้ย
ผู้จัดการกับเลขานี่ คือกันคักเนาะ สิลงจากรถได้
<laughs> ห่วย บ่ได้เด้ เนี่ย เดี๋ยวเฮาสิได้ทั่ว
อื้อหือ ถืกจ้องจับ
เนี่ย ถืกจ้อง ถืกจับจ้อง จ้องจับแน่นอนล่ะครับ ติดตีนแน่นอนล่ะครับ งานนี้ครับ เจ้าไปจอดรถพุ่น เจ้าติดตีนแน่นอน มาแต่ไสอีก เออ มาแต่ไสอีกบัดนี้ โจ้จะถาม รับสายเพิ่นแน่ว่าซั่นโอ้ยถ่ายคลิปอยู่ครับผม
จะรับได้จังได
เอาลงทำแม่ว่าซั่นเดี๋ยวจะคู่เอาพี่อ๋อจะช็อตกัน
เอาเพิ่นกันหน่อยดิ
เออเอาเพิ่นกันเพิ่นยางมานี่ติดตีนแน่นอนนะครับ เอาลงทองวะนะ <laughs> โอ้ยเพิ่นถ่ายอยู่ห่วย
เออนั่นโดนๆได้เวลาลอยครับ <laughs> บ่ฮอดเด้อได้ย่างรออีก โอ้ได้หยังมากินเนาะตำบักหุ่งมัน
โอ้โจ้
โอ้ยลืมเนาะเพิ่นน่ะปานนะว่าอยากตำบักหุ่ง <laughs> ลืมสั่ง
อิ่มแล้ว
จนอิ่ม <laughs> คือต่อ
เอากินจนแล้ว
กระทำท่าไปกินน้ำปั้นก็ได้ตัวอยากเห็นไหมค่ะ
เออเตะน้ำปั้นเตะมาแล้วครับมาแล้ว พี่อ๋อย่างมาระวังติดตีนนะเจ้า ติดตีนได้แน่ละเจ้าเจ้าย่างมาน่ะ <laughs> ดูนะครับ พี่อ๋อมาเดินมาติดตีนแน่นอนครับผม
ทุกคนต้องติดนะครับ
ทุกคนต้องติดตีนนะครับผมเพราะว่าผมมาเมื่อเช้าผมติดตีนเรียบร้อยแล้วครับ
เออมาม่าเขาเจ้าได้หั่น
เอาเลยเอาเลยกิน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 เลย
เอาเพียงแต่เสาคนไปใส่หัวอยู่ตัวใหม่
อ๋อ
วันนี้เรารวมตัวนะครับมุนปุ้ยรวมตัว
มุนปุยครบทีมครับมือนี้ครับ ผม
เรียนยังมุนปุย
โดดขี้ตมนั่นแล้ว
แต่ว่าสู้
มุดขี้ตมนั่นแล้วไอ้
สู้เละตุ้มเปะบ่ได้ มาแล้วนะครับโอ้ยผู้นี้รองเท้าขาวถอดออก
ของผมรองเท้าถุงเท้าขาวผมถอดออกแล้วไอ้ติดตีนมือเศร้านี่
ฮะ
ติดตีนมือเศร้านี่
สวัสดีครับ
จาก
เดี๋ยวเพิ่นสิไปเซอร์ไพรส์ทางใดแล้ว
เออจากมาทางไหน
มันอยู่ใกล้กับเราไหมมันถึง
บ่แม่นดอกบ่ได้มานี่
บ่ได้มาหนีว่ะเป็นไงอ้ายเป็นไงอยู่ดีมีแห้งนะครับผม
ไม่ใช่ไพ่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
จักแล้วฮะเป็นไงอยู่ดีมีแห้งเนาะ
มาโดนแล้วไล่สดตั้งชั่วโมงกว่าแล้ว
ว่าแล้วแหละ
ฮะได้ยินบ่
ถ้ามานี่ถึง
ถามนี่ตอบน้องได้ไหมล่ะห้วย เป็นไงอยู่นี่มีแห้งบ่ช่วงนี้บ่เห็นหน้าเห็นตาคิดถึงน้อง
ดูหุ่นกันแล้วกัน
คิดถึงน้องจักหน่อยบ่
บ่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 
โอ้ตายแล้วบ่ว่าซั่นว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลย
ดูหุ่นไปไหน มากินหนึ่งของกินเพียบ
มีหยังมากินมีหยังมาฝากพี่
ของนั่นแหละไก่ย่าง
โอ้ใส่ทุเรียนผมอ่ะ
ว่าอยู่
ผมบอกว่าเอาทุเรียนมาฝากผมแน่10 โลทุเรียนเขาเจ้าแจกอยู่หน้าบ้านแหม่
โอ้ย
โอ้เจ้าก็เลยเนาะบ่คือถึงน้องถึงนุ่งเนาะ
กินเท่านั้นนะกินเท่านั้น
เดี๋ยวคนละยวงสองยวง
เออซ้ำนั่นละ
โอ้พูดแล้วสำนัน
บ่ต้องเอาไอ้สินะเปลือง
บ้าจะวางสันนุ
คือมันหลาย
ฮะลงไปไต่เอาก้อยหอยไปให้ยายยังบ่ขึ้นมาอยู่ไปแต่โดนๆล่ะแต่ยังบ่เที่ยงบ่
เอาวางแผนด้วยเอาลูกพี่เฮ็ดจังไดกับผู้จัดการสิย่างไปไสเด้อนี่นะโอ้ยติดตีนได้ขนาดติดตีนได้ขนาดย่างไปขนาด
เนาะสำรวจเนาะตามไป
แล้วเมื่อเช้ามันไม่มีแดดไง
ตามไปตามไป
เข้าทางไหน บ่แม่นเลีย เฮือนเด้นี่
แม่นบ่
เออ บ้านนะเนี่ย ไม่ใช่เลีย
20 ต้นพอดีเลยเสา
เออ
ตัวนี้หน้า 10 บ่นี่ตัวนี้ 15 10 เซนบ่ อันนี้ 15
นี่หน้า 5 อันนี้หน้า 6
บ่ อ๋อ แต่ว่าความกว้างมัน 15 เลยตัวนี้
15 ก็หน้า 5 หน้า 6
นี่คือเอาเสาหน่อยว่ะ
ไม่ ช่างคนนี้จะไปฝังรั้วให้ ไม่เอาตั้ง 17,000 กูเลยไม่เอาเลย
อยู่ไส
โคราชเนี่ย ฝังรั้วเขาที่ เลยกลับไปดูที่ไหน โอ้ย
ปวดหัวป่ะ
เอ้ย โควิดก็พอโควิดเนี่ย มันกูลำบากเนี่ย ไปกลับบ้านไปดูเขาฝังรั้วกันไหม ทำไม่ดี แล้วกำแพงอ้อมที่เนี่ย กำแพงหน้าบ้านข้างหน้านะ แล้วก็ข้างหลังเป็นลวดหนามมันนะ ไม่ไปสักทีนี่จริง
เพิ่นสิเทคานนี่ มุงหลังคาแล้วเพิ่นสิเทคานนี่ มาเทคานเด้อเจ้า เข้าใจบ่
คานลอยแล้ว
ก็เทคานลอยแล้วครับ
คานลอย
เทอ้อมก่อนแล้วเอาดินมาใส่
คานลอยเอา คานลอยแล้วก็ดินใส่
บันไดสามขั้น
นั่นแหละ นั่นแหละ สวย
สวยจั่งใด เที่ยงไปแฮง
ขึ้นเกือบเมตรแล้วเนาะ ทำอะไรสามขั้นเนาะ
60 60 ก็ถึง
นี่ห้อยเขาจะขีดไว้
โอ้ย
ปาโถ
อันนั้นระดับเขาเฉยๆดอกเว้ย เขาจับระดับเสาเขา
จักอยู่
60 เซนก็เต็มที่แล้ว 60 เซนก็สามขั้น เพราะขั้นหนึ่งมัน 30 เซน ขั้นหนึ่งมัน 30 เซน
เอาลงคลิปให้แหน่ 8 นาทีแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหน่
บ่ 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 ขี้คร้าน
ฝากเอาเองแล้วส่องไปส่องมา
โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
8 นาทีแล้วไหน
8 แล้วครับผม โอ้ย ผมตั้งแต่เจ้าติดตีนมาพุ้นล่ะ
บ่ แต่ว่าเพิ่นลงรถมาเพิ่นบ่ถือกล้องมา
เออ
นี่
แปลกคือบ่ถือกล้องมาอ้าย ไปแล้ว
ถือกล้องมาเลยพุ้น